มีปัญหาอยู่สามเรื่องด้วยกัน ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะมีปัญหาในเรื่องของอะไรครับ สิว วัยรุ่นก็จะมีปัญหาเรื่องสิว เมื่อไหร่ที่มีปัญหาเรื่องสิวก็จะมีปัญหาในเรื่องของสีผิว เพราะเวลามีการอักเสบของผิว กระบวนการหายเนี่ยหลังจากแรงอักเสบแล้วก็จะมีรอยดำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือรอยดำนี่คือปัญหาที่สองนะครับ เมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้นคอลลาเจนลดน้อยลงปัญหาที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของริ้วรอย เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องผิวเนี่ยโดยทั่วไปเจออยู่สามเรื่องนะครับคือสิวสีผิวนะครับที่ผิดปกตินำไปสู่การมีฝ้ากระรอยด่างดำอันนี้อยู่ในกลุ่มสีที่ผิดปกติ กลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มริ้วรอย วันนี้เราอยากตอบโจทย์ในสองเรื่องนะครับนั่นก็คือแก้ปัญหาในเรื่องของสีผิว บ้านเราเนี่ย เรียกว่าเป็นประเทศที่อยู่ในแถบร้อนนะครับในเอเชียเราเนี่ยนะครับทั้งภูมิภาคเลยใกล้เส้นศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นแดดแรงมากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเจอแสงแดดมากๆสิ่งที่ตามมาก็จะมีปัญหาในเรื่องของสีผิวเกิดขึ้นมีฝ้ากระเกิดขึ้นรอยด่างดำเกิดขึ้นทำให้เนี่ยดูแล้วสีผิวเนี่ยมันไม่เนียนมีรอยด่างดำต่างๆเกิดขึ้นทำให้ขาดความมั่นใจ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของริ้วรอยอายุมากขึ้นปัญหาที่เจอทำไมคนต้องไปฉีดโบท็อกซ์ทำไมต้องไปฉีดฟิลเลอร์นะครับผมเป็นหมอที่เรียกว่า ดูแลในเรื่องของผิวพรรณนอกจากเป็นหมอหูคอจมูกก็ไปต่อยอดไปเรียนในเรื่องของนะครับในเรื่องของผิวพรรณเปิดคลินิกผิวพรรณความงามเนี่ยเรียกว่ามาร่วมสิบปีก็ฉีดทั้งโบท็อกซ์ฉีดทั้งฟิลเลอร์ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็ต้องฉีดต่อเนื่องนะครับโบท็อกซ์อย่างเงี้ยสี่ถึงหกเดือนเนี่ยหมดฤทธิ์ไปแล้วบางคนเนี่ยฉีดตามข้างหน้าในหน้านี่ยิ้มแทบไม่ได้เลยนะครับเหมือนหน้าสตาร์ฟไว้ บางคนต้องฉีดเลยครับฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ยเข็มหนึ่งเนี่ยหนึ่งซีซีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับประมาณ หมื่นสองพัน บางแห่งเนี่ย หมื่นห้าพัน บาทก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์เนี่ยสองรายการนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนที่มีปัญหาในเรื่องของสีผิวจึงเป็นที่มาของนะครับ โมเอะเนี่ยไลโคปีนแล้วก็โมเอะซีบัคทอนทีนี้เราไปดูว่า ingredient เนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ย แต่ละรายการของเราเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับในส่วนของโมเอะนะครับไลโคปีนเนี่ยทำไมมันต้องเป็นไลโคปีนไลโคปีนมันมีอะไรที่มันพิเศษนะครับ ไลโคปีนเนี่ยมันจะมีมากอยู่ในนะครับมะเขือเทศ มีมากอยู่ในมะเขือเทศ ซึ่งไอ้เจ้าไลโคปีนตรงนี้มันมีสารที่ออกฤทธิ์เนี่ยที่ทำให้สีผิวของเราเนี่ยมันเนียนเรียบเพิ่มมากขึ้นทำให้สีผิวเนี่ย ที่มีปัญหารอยด่างดำเนี่ยมันขาวใสกระจ่างขึ้นได้เราไปดูนะครับใน PowerPoint สักนิดหนึ่ง ว่าเรื่องราวนะครับที่ออกมาเนี่ยเป็นโมเอะไลโคปีนเนี่ยมันมีส่วนประกอบ อะไรอยู่ในนี้ที่ตอบโจทย์ความต้องการทานไปแล้วเนี่ยในภายในระยะเวลาสองอาทิตย์ทำไมสีผิวเนี่ยถึงดีขึ้นได้นะครับ ขอ PowerPoint ครับ นะครับ สักครู่หนึ่ง ไลโคพีนที่อยู่ในนะครับโมเอะของเราเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น ไลโคพีนที่ได้จากเนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราไปดูนะครับ PowerPoint พร้อมไหมครับ เป็น Natural นะครับ Beauty Beauty Drink ซึ่งส่วนประกอบเนี่ยในนี้จะมีทั้งนะครับ กลูตาไทโอนกลูตาไทโอนผมขยายความไปโดยที่ไม่ต้องดู PowerPoint เลยนะครับ ในนี้เนี่ยมันจะมีทั้งไลโคพีน แล้วก็มีทั้งกลูตาไทโอนซึ่งกลูตาไทโอนอย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันเป็น amino acid เนี่ยที่ต่อกันสามตัวเนี่ยไกลซีนนะครับแล้วก็ glutamic acid นะครับแล้วก็ซิสเตอีนสามตัวรวมเป็นกลูตาไทโอนซึ่งกลูตาไทโอนเนี่ยฤทธิ์ที่สำคัญมันตัวมันเองเป็นสารต้านอิสระในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ไปบล็อกเอนไซม์ตัวที่ชื่อว่าเอนไซม์ tyrosinase ซึ่งไอ้เจ้าเอนไซม์ tyrosinase ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้สีผิวของเราเมลานินของเรามันทำงานเพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ไอ้เจ้าเมลานินมันทำงานเพิ่มมากขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สีผิวของเราเนี่ย มันดำขึ้นหน้าของเราก็เกิดรอยด่างดำขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในนี้มันเท่ากับเป็น double ก็คือไอ้เจ้าไลโคปีนนะครับที่อยู่ใน ในมะเขือเทศช่วยในเรื่องของ whitening แล้ว และกลูตาไทโอนช่วยในเรื่องของ whitening ด้วยและยังประกอบไปด้วยวิตามินซีนะครับวิตามินอ ีแล้วก็มีสารประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้ำองุ่นขาวที่สกัดเข้มข้นออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยหลายๆชนิดเนี่ยที่เป็นสูตรสำเร็จที่เราพัฒนาสูตรเนี่ยจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทานไปเนี่ยในระยะเวลาสองอาทิตย์เนี่ย process ของการทำงานของเจ้าไลโคปีนมันก็จะทำให้สีผิวของเราเนี่ยเรียกว่าที่มีปัญหารอยด่างดำฝ้ากระต่างๆเนี่ยมันก็จางลง และในหนึ่งขวดเนี่ยหลายคนก็ถามอ่ะแล้วมันมีปริมาณไลโคปีนที่เข้มข้นมากน้อยแค่ไหน บางคนเนี่ยรู้ว่ามะเขือเทศเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแต่การที่จะทานมะเขือเทศเนี่ยปริมาณมากๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวถูกไหมครับ ในหนึ่งขวดของเราเนี่ยมันมีปริมาณไลโคปีนที่เข้มข้นเนี่ยครับประมาณเท่าไหร่ครับ เทียบกับเนี่ย มะเขือเทศแปดสิบห้าผลครับ เทียบกับมะเขือเทศประมาณแปดสิบห้าผลเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งขวดเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของการทำให้สีผิวของเราเนี่ยสามารถขาวขึ้นได้ เอาละข้ามไปนะครับในส่วนของ โมเอะ sea buckthorn นะครับว่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรไอ้เจ้า sea buckthorn ตรงนี้นะครับมันช่วยทำให้นะครับ มีการสร้างของคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเนี่ยที่เรียกว่าเพิ่มมากขึ้นได้ เวลาเรามีปัญหา ริ้วรอยต่างๆเกิดขึ้นนั่นหมายความว่านะครับ ในชั้นผิวของเราเนี่ยปริมาณคอลลาเจนเนี่ยมันลดน้อยลงไปเมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้น การสูญสิ้นของคอลลาเจนมันจะลดน้อยลงในอัตราที่เรียกว่า สูงอย่างต่อเนื่องเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบห้า ปีมันก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วพออายุ สี่สิบ ปีเนี่ยมันก็เริ่มแย่ลงแย่ลงเพราะฉะนั้นใครที่อายุ สี่สิบห้า สิบ ปีเนี่ยจึงเป็นกลุ่มนะครับคนที่ต้องได้รับการฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดฟิลเลอร์อยู่บ่อยๆ sea buckthorn เนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในประเทศเมืองหนาว สารที่สำคัญเนี่ยที่อยู่ใน sea buckthorn เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยทำให้นะครับมีการผลิตมีการสร้างคอลลาเจนที่เพิ่มมากขึ้นประกอบกับเนี่ยเรารู้ว่าไอ้เจ้า sea buckthorn มันเป็นผลไม้ที่เราไม่สามารถทานสดได้ เพราะอะไรครับมันมีความเป็นกรดในตัวมันเองสูง พอพูดถึงความเป็นกรดเนี่ยอย่างวิตามินซีเราก็รู้ว่าวิตามินซีก็เรียกว่าถือว่าเป็นกรดเหมือนกัน ทีนี้ เราอยากรู้ว่า sea buckthorn เนี่ยมันมีความเข้มข้นของวิตามินซีมากน้อยแค่ไหน พบว่ามันมีความเข้มข้นเนี่ยมากกว่าวิตามินซีเนี่ยปกติเนี่ยเรียกว่า สิบห้า เท่าด้วยกัน นั่นเป็นเหตุผลว่า ความเข้มข้นที่ ดีของวิตามินซีวิตามินซีช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีนะครับวิตามินซีเป็นส่วนประกอบด้วยอยู่ในนะครับใน sea buckthorn จึงทำให้ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการเสริมสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เนี่ย PowerPoint มาแล้วนะครับบางส่วนเนี่ยผมได้บรรยายไปแล้วเนี่ยผมก็เรียกว่าจะไปอย่างรวดเร็ว สำหรับโมเอะ ไลโคปีนเนี่ยเราจะบอกเลยว่าแค่ drink เนี่ยผิวก็สวยวิ้ง พวกเราพูดตามหน่อยได้ไหมครับแค่ drink ผิวก็สวยวิ้งนะครับแค่ drink ผิวก็สวยวิ้งวิ้งคืออะไรครับ whitening ขาวกระจ่างใส สำหรับ sea buckthorn ก็คือแค่ drink ผิวก็เด้งสวย เด้งฟูขึ้นมาทำให้นะครับรู้สึกว่าผิวของเราเต่งตึงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราไปอย่างรวดเร็วนะครับบางส่วนผมได้บรรยายไปแล้ว The Beauty นะครับ Treatment Fruit นี่คือ PowerPoint เนี่ยที่ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ไลโคปีน สิบเปอร์เซ็นต์ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระดีกว่าเบต้าแคโรทีน สอง เท่านะครับแอลฟาโทโคฟีรอล สิบ เท่าทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะครับป้องกันนะครับการเกิดการเผาไหม้เมื่อเจอแสงแดดเนี่ยสามารถป้องกันได้ถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นะครับสไลด์ถัดไปนะครับช่วยชะลอความชราช่วยในการไหลเวียนของเลือดเอาที่เด่นๆแล้วกันมันสามารถต้านมะเร็งนะครับต่อมลูกหมากได้เพราะฉะนั้นสุภาพบุรุษเป็นไงครับควรเลือกทาน ไลโคปีนด้วยเท่ากับว่าผิวขาวใสแล้วป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับ กลูตาไทโอนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกลูตาไทโอนมีฤทธิ์อะไรครับต้านอนุมูลอิสระทำให้ป้องกัน สีผิวของเราเนี่ยไม่ให้เกิดด่างดำขึ้นจากการไปบล็อกเอนไซม์ไทโรซิเนสนะครับนี่คือกลูตาไทโอน แต่กลูตาไทโอนทำงานแบบนี้นะครับเนี่ยนี่คือกราฟเนี่ยว่าทำงานยังไงวิตามินซีส่วนใหญ่เรารู้อยู่แล้ววิตามินซีเสริมสร้างคอลลาเจนสร้างเซลล์ผิวใหม่ป้องกันการเกิดภาวะนะครับริ้วรอยก่อนวัยลดการเกิดนะครับการทำงานของเม็ดสีเมลานินนี่คือวิตามินซีแล้วต่อไปวิตามินอีตัววิตามินอีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวนะครับมีสุขภาพที่ดีและดูอ่อนเยาว์ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยนะครับ แล้วก็วิตามิน บี สอง เนี่ยช่วยในเรื่องของบำรุงผิวหนังบำรุงผิวพรรณเล็บแล้วก็เส้นผมแล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำองุ่นขาวเข้มข้นว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระคือคาเทชินแล้วก็เทอร์โซฟินบินนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ลดการเกิดมะเร็งได้ด้วยที่สำคัญที่เราต้องการเนี่ยในในกลุ่มนี้ก็คือช่วยผลัดเซลล์ทำไมเนี่ยเวลา คนที่มีปัญหาในเรื่องของรอยด่างดำเนี่ยมาที่คลินิกผิวพรรณส่วนใหญ่เนี่ย แพทย์ที่คลินิกผิวพรรณเนี่ยก็จะต้องทำเขาเรียกว่า resurfacing resurfacing ก็คือขจัดเซลล์ผิวเนี่ยที่ด่างดำออกไปให้มันลอกหลุดนะครับอาจจะทำ เอ เอช เอ ก็ได้อาจจะทำทรีทเมนต์อะไรต่างๆที่เรียกว่าใช้กรดผลไม้อ่อนๆที่ทำให้เซลล์ผิวมันลอกหลุดออกไปเมื่อไหร่ที่เซลล์ผิวลอกหลุดออกไปเนี่ยก็จะมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา เมื่อเซลล์ผิวใหม่มีการสร้างขึ้นมามันก็ fresh ขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับว่าก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดู bright ขึ้นเราจึงนะครับใช้น้ำองุ่นเนี่ยตอนนี้เป็นการรับประทานแทนเพื่อทำให้มีการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ รวมสารประกอบทั้งหมดเนี่ยไลโคปีนตอบโจทย์ในเรื่องนี้ครับผิวขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งฝ้ากระดูจางลงนะครับทนต่อ ยู วี ได้ดีขึ้นรอยแผลดูดีขึ้นลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะนี่คือโมเอะไลโคปีนนี่คือตัวแรกนะครับตัวที่สองนะครับนั่นก็คือ sea buckthorn นะ sea buckthorn เนี่ยแค่ drink แค่ drink นะครับผิวก็เด้งสวยเราไปดูว่า sea buckthorn เป็นยังไงครับอันนี้คือพูดถึงร่างกายของเราเนี่ยมีคอลลาเจนที่ลดน้อยลงนะครับผ่านไป sea buckthorn เนี่ยตัวเองประกอบด้วยวิตามินซีสูงกว่าส้มเนี่ยสิบห้าเท่ามีวิตามินอีนะครับแล้วก็แคโรทีนโอเมก้าสามหกเก้านะครับฟลาโวนอยด์เลซิทินฟีนอลและสิ่งที่นะครับมีมากๆเนี่ยใน sea buckthorn ที่เราต้องการก็คือตัว เอส โอ ดี เอส โอ ดี คืออะไร เอส โอ ดี ก็คือ Super Oxide Dismutase ไอ้เจ้าสารตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ในตับอ่อนนี่มีอยู่ในตับของร่างกายของเราเมื่อไหร่ที่เรามีมากเนี่ยมันสามารถที่จะจัดการสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายของเราทำให้เราสามารถป้องกันโรคต่างๆที่ทำให้เราเจ็บป่วยเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานโรคมะเร็งความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ เอส โอ ดี เนี่ย Super Oxide Dismutase เราจำคำนี้ไว้เลยว่าถ้าร่างกายเรามีเยอะมันจะเหมือนมันเหมือนเป็นอา อายุวัฒนะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเราสามารถป้องกันโรคได้เพราะฉะนั้นการทำให้ผิวพรรณของเราสดชื่นแจ่มใสหรือเด้งสวยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เอส โอ ดี มันจะช่วยนะครับและใน sea buckthorn ก็จะมี เอส โอ ดี อยู่ความเข้มข้นเนี่ยมันมากกว่าโสมเนี่ยถึงสี่เท่าด้วยกันเราไปดูนะครับว่าใน sea buckthorn เนี่ย ตอบโจทย์ในเรื่องอะไรครับทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นเราต้องการแล้วนะครับผิวเนียนเรียบขึ้นลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะครับใครเป็นรอยสิวต่างๆแล้วมีหลุมสิวหรือใครที่มีริ้วรอยเนี่ย sea buckthorn เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ด้วยเราก็ต้องการผลัดเซลล์ผิวใหม่แล้วมีการนะครับมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยก็จะทำให้ผิวเนี่ยเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และยังมีอะไรครับวิตามินซีวิตามินซีช่วยในเรื่องอะไรครับสร้างคอลลาเจนวิตามินซีช่วยในเรื่องการสร้างคอลลาเจนลดภาวะการเกิดริ้วรอยวิตามินอีจะเห็นว่าส่วนประกอบที่คล้ายกันเนี่ยในสองรายการนี้คือวิตามินซีวิตามินอีแล้วก็น้ำองุ่นขาวสกัดอย่างเข้มข้นเพียงแต่โมเอะไลโคปีนจะมีแอลกลูตาไทโอนอยู่ด้วยจริงๆมันมีทั้งสองอย่างแต่ต่างกันตรงที่ไอ้เจ้า sea buckthorn เนี่ยมันจะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์อยู่ด้วย คือเสริมเข้าไป เท่ากับว่าสองเด้งคือมี sea buckthorn กับมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับที่ ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นที่มีอนุภาคเล็กเช่นเดียวกันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้เร็วนี่คือตัว sea buckthorn นี่คือสารประกอบทั้งหมดทีนี้เราก็อยากรู้แล้วครับว่าสรุปแล้ว sea buckthorn ช่วยในเรื่องอะไรครับโมเอ sea buckthorn ช่วยในเรื่องการชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นเนียนนุ่มไม่แห้งเสีย ลดการเกิดฝ้ากระสีผิวไม่สม่ำเสมอลดปัญหาผิวไวต่อแสงแดดพอมาพูดถึงอย่างนี้เนี่ยพวกเราเห็น ใครหรือยังครับที่มีปัญหาในเรื่องของสีผิวใครที่รู้จักใครบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของสีสีผิวฝ้ากระรอยด่างดำหรือมีปัญหาริ้วรอยบ้างมีกลุ่มเป้าหมายอย่างนี้ไหมครับ ใครที่รู้จักคนที่มีปัญหานี้บ้างยกมือขึ้นเลยครับ นั่นแหละครับคือกลุ่มเป้าหมาย target group ของพวกเราที่ถือว่ามีตลาดที่ใหญ่มากมีตลาดที่ใหญ่มาก เท่ากับว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวที่เรียกว่าเสื่อมก่อนวัยอันควรมีริ้วรอยเกิดขึ้นตอนนี้ให้ทานเลยครับ sea buckthorn บวกกับบวกกับอะไรครับไลโคปีนแล้วบวกกับคอลลาเจนของเราเนี่ยมอคอลลาเจนของเราทานเสริมไปได้เลยครับเท่ากับว่าควบคู่กันทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันดีขึ้น ทีนี้หลายท่านเนี่ยก็อยากรู้แล้วว่าเอ้า แล้วทีนี้เนี่ยนะครับรสชาติมันเป็นอย่างไรอ่ะ ราคามันเป็นอย่างไรอ่ะจับต้องได้หรือเปล่า จะทำตลาดทั้งทีเนี่ยอยากรู้ก่อนรสชาติว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้อยากรู้รสชาติหรือยังครับ เกิดมาตั้งแต่ตอนบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยทุกคนบอกโอ้ยอยากจะทานแล้วเนี่ยอยากจะลองดื่มดูนะครับพร้อมที่จะดื่มแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยได้บอกสตาฟว่าเฮ้ยเรามีพอหรือเปล่าเราตั้งใจเอามาจำหน่ มีพอไหม นะครับที่จะแจกให้ทุกคนได้มีโอกาสลองทานสตาฟผมบอกว่ามีพอครับ ตอนนี้ถึงเวลาแจกให้พวกเราทานแล้วครับขอแรงนะครับ เอส แอล ดี ทุกท่านช่วยแจก ช่วยแจกให้พวกเราทุกคน ถ้าใครได้แล้วนะครับให้แกะก่อนนะครับแกะก่อนแต่อย่าเพิ่งทานนะครับเดี๋ยวเราจะมาทานพร้อมๆกันดื่มพร้อมๆกันนะครับสำหรับ โมเอะไลโคปีนกับซีบัคทอนบางท่านอาจจะได้โมเอะไลโคปีนบางท่านอาจจะได้โมเอะซีบัคทอนนะครับมีอยู่สองชนิดด้วยกันแต่ได้แล้วอย่าเพิ่งดื่มนะครับเพราะว่าบางท่านยังได้ไม่ครบใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวสักครู่ยกมือขึ้นนิดนึงเพื่อให้ เอส แอล ดี ของเรานะครับได้เข้าไปนะครับหยิบยื่นให้กับทุกท่านจะได้ได้กันครบหมดทุกคน เรามีเพียงพอครับเรามีเพียงพอนะครับเราเตรียมมาพอ เตรียมไว้จำหน่าย แล้วก็เตรียมไว้กับพวกเราทุกคนด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่ารสชาติอร่อยแค่ไหนคุณนิวได้บอกแล้วว่ารสชาติอร่อย แต่สิ่งที่ยิ่งกว่านั้นก็คือผลลัพธ์มันดีมากๆด้วยนะครับผลลัพธ์มันดีมากๆด้วยเดี๋ยวเรานะครับทานกันมาดื่มกัน แกะไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่แกะแล้วช่วงนี้จะถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่ตามสะดวกเลยครับแต่อย่าเพิ่งทานนะครับเดี๋ยวรอความพร้อมนิดนึงนะครับรอความพร้อมนิดนึง รอความพร้อมนิดนึงนะครับ เอาละใครที่ยังไม่ได้ยกมือขึ้นนิดนึงยกสูงๆเลยครับเอาตรงกลางครับที่ยังไม่ได้ นะครับ รออีกแป๊บนึงนะครับ เอส แอล ดี ครับตรงโซนกลางยังขาดอยู่นะครับ โซนกลางยังขาดอยู่ โซนกลางนะครับยกมือสูงๆไว้เลยนะครับเอาละ เอส แอล ดี ตรงกลางครับตรงกลาง ตรงตรงกลางครับตรงกลางกับด้านหลัง นะครับให้ได้พร้อมๆกันเลยทุกคนนะครับแต่สำหรับใครที่ได้แล้วช่วงนี้พอมีเวลานะครับหลายวินาทีให้ท่านถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่นะครับทำท่าเหมือนจะดื่มแต่อย่าเพิ่งดื่มนะครับเดี๋ยวเราจะดื่มพร้อมๆกันเพื่อเก็บภาพว่าโอ้โห เราดื่มนะครับโมเอะไลโคปีนและซีบัคทอนพร้อมกันเนี่ยสองพันกว่าชีวิตเนี่ยมันจะฟินขนาดไหน มันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับอย่าเพิ่งทานนะครับอย่าเพิ่งดื่ม อาจจะดมกลิ่นก่อนได้โอ้โห โอ้โหกลิ่นหอมมากเนี่ยน่าดื่มมากนะครับ เอาละตรงกลางยกมือนิดนึง เอส แอล ดี ครับนิดหน่อยนะตรงกลางเชิญเลยครับแจกเร็วนะครับตรงกลาง เอส แอล ดี เราแข็งขันมากๆนะครับ เอาละตรงกลางยังไม่ได้ครับ เอส แอล ดี ครับ ตรงกลางตรงกลางมาอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งตรงกลาง ด้านนี้เลยครับ ด้านนี้ เอส แอล ดี ครับด้านนี้ครับด้านตรงกลาง
นำเสนอด้วยนำเสนอด้วย นำเสนอด้วย โมเอะครับโมเอะครับ
ตรงกลางครับตรงกลางครับ โซนหน้าได้หมดแล้วโซนด้านนี้ได้หมดแล้วนะครับโซนกลางครับ โซนกลาง เราจะดื่มพร้อมกันทีเดียวเนี่ยสองภาคนะครับกับชีวิตในวันนี้ เอาละแล้วเดี๋ยวจะมีนะครับพิธีการดื่มและเวลาดื่มแล้วมันอร่อยเนี่ยเราต้องทำเสียงออกมาด้วย มันสุดยอดเลยนะครับนะเดี๋ยวเตรียมความพร้อมถ้ามันอร่อยทำเสียงฟินสุดๆโอ้โหมันอร่อยจริงๆนะครับนะ เอาละตรงกลางใช้ได้ครับเร่งมือนิดนึงเร่งมือนิดนึงนะครับเราจะได้ไปต่อนะครับเดี๋ยวจะมีความเข้มข้นของเนื้อหาอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับสำหรับตัวผมเองผมพร้อมแล้วนะครับ เอาละครับเอาละครับ โอ้โหด้านหน้านี่ถ่ายรูปเซลฟี่กันใหญ่ รับรองว่าโพสต์ไปที่ไหนเนี่ยคนแตกตื่นแล้วเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยคนดื่มอะไรกัน นะครับแล้วก็สร้างกระแสได้ โอเคตรงกลางครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอส แอล ดี ครับ ไหนใครที่ยังมีนะครับโมเอะอยู่ติดมือบ้าง สำหรับ เอส แอล ดี นะครับสำหรับ เอส แอล ดี ที่ยังมีอยู่ให้แจกตรงนี้ครับมาได้เลยตรงด้านนี้ที่ผมชี้นะครับยังมีไม่ครบ